ค่ะ สวัสดีค่ะ Aries Medical Clinic นะคะ อันนี้ก่อนปลูกผมพี่นราพัฒน์นะคะ จะค่อนข้างลึกเว้าเป็นรูปตัว M เลยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนึงนะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้ครบ 6 เดือนเต็มๆแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย เป็นไงบ้างคะพี่
ก็ขึ้นเยอะเลยครับดีฮะ
ค่ะ
ตอนนี้กำลัง ตามมาเรื่อยๆครับ
ค่ะ
วันนี้มา ฉีด
วันนี้มาฉีดสเต็มเซลล์เนาะ PRP อันนี้ครบ
ใช่ครับ
6 เดือนแล้วเป็นไงบ้างคะ กรอบหน้าเราเริ่มชัดขึ้นแล้วเนาะ
ชัดขึ้นมาก
เดี๋ยวพี่หันมาด้านหน้านิดนึง โอเค
อืม
นี่นะคะ เดี๋ยวให้ดูกันเต็มๆนะคะ 6 เดือนนะคะ ขึ้นค่อนข้างชัดขึ้นแล้ว เดี๋ยวเราต้องมาดูกันอีกทีหนึ่งครบ 1 ปีนะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง
อันนี้ยังมีเส้นแบบ กำลัง ขึ้นได้อีกนะครับ
ค่ะ
มีอะไรผมเล็กๆอยู่ดี ดีมากเลยครับ happy มากครับ
ค่ะ กรอบหน้าก็ชัดขึ้นด้วยเนาะเดี๋ยวให้ดู
นะ
ให้แผนกันให้ดูชัดๆเลยนะคะ หน้าค่อนข้างชัดนะ ใครสนใจปลูกผมก็ทักเข้ามาในเพจได้นะคะ โอเคเลย ค่ะ ยังไงก็ฝากดูแลตัวเองด้วยนะคะพี่
ครับผมขอบคุณครับ
โอเคค่ะ